C A T กระแทกเสียง T C A T cat C A T cat C A T cat แปลว่าแมว เออ ดีมาก ได้กี่คำแล้วเนี่ย ได้สองคำเอ้ยได้สามคำ ต่อไป pin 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 แปลว่าเข็มหมุด pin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  pin นอหนู นอหนู pin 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 แปลว่าเข็มหมุด สะกดทีนี้เนี่ย P I N P P P พอพาน P P I N P I N pin P I N pin pin แปลว่าเข็มหมุด โอเค bin ต่อไป bin ต่อต่อไป bin bin บอใบไม้ bin bin ต่อไป bin bin แปลว่าถังขยะ Bin พูดพูดเพราะเพราะพูดเพราะเพราะ Bin
บิน
Bin แปลว่าถังขยะ
บินแปลว่าถังขยะ
เก่งมาก B I N
บี ไอ เอ็น
เก่งมาก B I N bin B I N bin
บี ไอ เอ็น บิน
แปลว่าถังขยะ
แปลว่าถังขยะ
อ่า ต่อไป พิน bin Pig Pig Pig
พี
Pig แปลว่าหมู
พีแปลว่าหมู
หมู หมูอุดอุดนะ หมูอุดอุด หมูที่เจ้ามาผัดกิน Pig แปลว่าหมู
พีแปลว่าหมู
P I G
พี
G P I G P I G Pig แปลว่าหมู
พีแปลว่าหมู
โอเค Pig Wig
วิ
Wig Wig แปลว่าผมปลอม
แปล
Wig แปลว่าผมปลอม
แปลว่า
อืม Pig เออเออ wig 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 แปลว่าผมปลอมนะคะ ผมปลอมรู้จักผมปลอมไหมลูก
รู้จักค่ะ
ผมปลอมที่แบบว่า เวลาแบบว่าดาราเขาใส่สีเขียวสีแดงสีนั่นสีนี่นะ ที่แบบว่า ที่แบบว่าพวก พวก พวกผู้ชาย พวกผู้ชายที่เขาอยากไว้ผมยาวเขาเอามาใส่ อ่า วิกผมปลอมนะคะ วิกผมปลอม เออเออแล้วแล้วแล้วนักเรียนจะจดทันไหมเนี่ย จดจดไหม จะจดไหม หรือว่าเปิดเทอมค่อยค่อยเรียนใหม่
เปิดเทอม
เอาใหม่ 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 ได้กี่คำเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ cat bat rat bat rat bat rat cat pin bin pig wig โอ้ ได้เจ็ดคำแล้วเด้ ได้เจ็ดคำแล้วเด้ bat ค้างคาว bat สิมาแซดจังได bat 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 ค้างคาว บอใบไม้ บอใบไม้ bat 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 ค้างคาว Rat หนู Cat แมว Pin เข็มหมุด
พิมพ์เข็มหมุด
Bin ถังขยะ
บิน
ถังขยะ bin ถังขยะ เออ Pig หมู
พริกหมู
วิกผมปลอม
พริก
Wig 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 ผมปลอม
วิก ผม
ทีนี้จะท่องแบบเร็วๆ bat rat cat pin bin pig wig Bat rat cat pin bin pig wig <laughs> Bat rat cat pin bin pig wig เจ็ดคำ เจ็ดคำ Bat rat cat pin bin pig wig Bat rat cat pin bin pig wig Bat แปลว่าอะไรตอบสิ อ่า น้ำอิงตอบถูก bat แปลว่าค้างคาว rat rat แปลว่าอะไร rat แปลว่าอะไร
หนู
เก่งมาก cat แปลว่าอะไร cat cat แปลว่าอะไร
แมว
เก่งมาก บิน เอ้ย pin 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 แปลว่าอะไร
เข็มหมุด
เก่งมาก bin แปลว่า
ถังขยะ
เก่งมาก pig pig
หมู
เก่งมาก wig wig wig
ผมปลอม
อ่า เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเอง อ้าว ท่องแบบเร็วๆ bat rat cat pin bin pig wig <laughs> Bat rat cat pin bin pig wig คุณเปรี้ยวคุณมั่วแล้ว <laughs> Bat rat cat pin bin pig wig <laughs> โอเค อ่านักเรียนเก่งมากในการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ครั้งแรกของเรา ไม่เป็นไร เปิดเทอมครูจะสอนใหม่นะ โอเคไหม
โอเค
ค่ะ อ่านักเรียนวันนี้ปรบมือให้ตัวเอง เก่งมาก มาถ่ายรูปหน่อยเร็วครูจะถ่ายรูปลงเฟซ เร็วเร็วเร็วเปิดเปิดหน้ามา เปิดหน้ามา
เอาเปลือกมา
อ่าสวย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 ๆทำหน้าสวยสวยหนึ่งสองสามชูสองนิ้ว สู้ๆโอเค เก่งมาก ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนวันนี้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมาก ๆ พรุ่งนี้เจอกันใหม่แปดโมงครึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย วางสาย bat rat cat pin bin pig wig อย่าลืม <laughs> โอ้ย pin bin pig wig pin bin pig wig bat bat rat cat pin bin pig wig เสร็จแล้วลูกวางสายได้เลยค่ะ bat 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 <coughs> วางสายได้เลยลูก วางเลย พรุ่งนี้เจอกันใหม่